หลังจากสงครามโลกครั้งที่สอง โลกก็ได้เห็นการพัฒนานวัตกรรมต่างๆ จากหลายๆ วงการ รวมถึงอุตสาหกรรมยานยนต์ ที่เต็มไปด้วยจินตนาการและการออกแบบใหม่ๆ หนึ่งในผลงานต้นแบบที่สะดุดตาจากยุโรปก็คือ Panhard Dynavia เป็นรถต้นแบบจากฝรั่งเศส ที่ไม่ได้สะดุดตาเพราะความแปลกจากดีไซน์เท่านั้น แต่มันยังล้ำหน้าด้วยวิศวกรรมขั้นสูง ที่แม้แต่รถยุคปัจจุบันยังต้องยอมรับเลยทีเดียว Louis Bionier ผู้ออกแบบ Dynavia ได้บอกไว้ว่า แรงบันดาลใจจากรถคันนี้นำมาจากหยดน้ำ นก และปลา ซึ่งล้วนแต่เป็นรูปทรงที่เคลื่อนผ่านอากาศ หรือน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ผลลัพธ์จึงออกมาเป็นรูปทรงที่ดูประหลาดบนรถคันนี้ แต่มันมีค่าแรงเสียดทานการต้านอากาศที่ต่ำมากสำหรับยุคนั้น และยังต่ำกว่ารถยนต์จำนวนมากในปัจจุบันด้วยซ้ำ Dynavia ถูกสร้างขึ้นจากวัสดุผสมอลูมิเนียมกับแมกนีเซียม ชื่อว่า Duralinox ซึ่งมีความเบาเป็นพิเศษ ส่งผลให้น้ำหนักรถทั้งคันเหลือเพียง หกร้อยห้าสิบ กิโลกรัมเท่านั้น